Okay, hi friends. It's Narong here, and I'm heading to the uh, Chinatown Yaowarat to see if there's a, an interesting thing to see in the uh, Chinatown uh, Chinese New Year events. So we'll see in a moment.
มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ามากมายนะคะและวันนี้ค่ะลดทันทีค่ะห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้นะคะ และยังมีพิเศษสุดๆค่ะสบู่นะคะ จากราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็ดูดิเนี่ยชมพู
Okay, I'm here in the middle of the street of uh, Chinatown, Yaowarat.
รู้ชะลอ
Hanap lang ako ng iihi.
กินมันจากบ้าน
ไปหมดนิดไปเลย
ไม่ก็ได้ได้เนี่ยข้ามมัน ไม่ไม่นั่นคนเดินเนี่ย
นี่นี่ป้า
No jeżeli, jeżeli ty tam, to ja tu nie jem na pewno.
เอาละค่ะอร่อยค่ะ
โอ้โหตอนนี้ของเรายังแจกไม่หมดเลยนะสุดยอดมากเลยวันนี้ทีมงานเจ้าของของเราแจกอย่างเดียวมีทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียวบางคนได้พัดลมไปด้วย
What do you mean I don't have it sorted?
สเตย์ด้วยไม้ได้เลยนะ
Ja, ich weiß, denkt man nicht.
ห้าสิบบาทสำหรับลูกค้า เอ เอส หรือว่าทูคอยเท่านั้นนะคะ
哎，这家店那个明星明星代言店，对对对，这个。
ใช่ก็นี่ไง
ถ้าเดินดูก่อน
ก่อนอื่นที่จะมาถึงวงเราได้จะต้องต่อแถวนะคะเพื่อลงทะเบียนก่ รอสักนิดหนึ่งนะคะคาดว่าหางแถวน่าจะอยู่ด้านนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะกับโทษรัก
แค่โยกไปโยกมาไง
ยินหยางนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์นะคะที่แสดงนำโดยนะคะแจ็คกี้ชานหรือว่าเฉินหลงนั่นเองใครที่บอกว่าโอ้โหเป็นดาราขวัญใจของคุณเลย ต้องห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเขาแสดงแล้วนะคะเข้าโรงแล้วเข้ากับ
ไหนตรงไหน โทษนะครับ เจอสาวด้วย
มามาเยาวราชทั้งทีนะคะใส่ชุดกี่เพ้าอาจจะดูแบบว่าละลานตาเกินไปมาใส่ชุดคอเอาดีกว่าค่ะใส่ชุดคอเอาแล้วไปซื้อกาแฟเนสกาแฟแอนด์เวิลได้มีด้วยกันทั้งหมดสี่รสชาติ ซื้อครบหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้แก้วการันตีหนึ่งใบ
ครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังไปลุ้นกันต่อที่
โพสต์ในเฟซบุ๊กและก็อินสตาแกรมนั่นเองค่ะพร้อมกับแฮชแท็กว่า
เป็นเงินห้าสิบเก้าสองชิ้นร้อย แดงนะครับจะเป็นกำไรข้อมือจะเป็นสร้อยคอ ครับเราก็ซื้อใส่นะครับเป็นกำไรชีวิตให้กับตัวเองนะครับเล็กๆน้อยๆห้าสิบเก้าบาทนะครับสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ เลือกดูเลือกหาเลือกชมเลือกใช้กันได้นะครับตาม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 อัธยาศัยเลยครับ เลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ ราคาจากโรงงานกันเลยนะครับราคาจากโรงงาน
สวัสดีครับพี่ชามะนาวน้ำมะนาวไหมครับ
เชิญเลยนะคะเป็ดปักกิ่ง
ได้นะจ๊ะ พี่ถ่ายรูปให้ทั้งรูปดิพี่ ครับ ถ่ายรูปให้รูป มาไหนวะ
ยพันธ์นะครับ มาเจอที่คุณอุทัยวันนะครับ คุณอุทัยวันที่เต็นท์พยาบาลข้างกองอำนวยการด้วยนะครับ ตอนนี้ลูกรออยู่นะครับ คุณอนงนะครับแซ่ ปึ้งหนึ่งก็ร้อยมา สองพัน สองพันหนึ่งเท่าไหร่ครับ กี่ใบครับ พันหนึ่ง สองพัน
นี่แปดใบแล้ว
อันนั้นมีสองใบอ่ามียี่สิบใบ ยี่สิบใบโอ้ยสองพันดูดู เหรียญที่สุด ง่ายๆเลยเหรียญสิบกี่เหรียญครับ อันนี้เด็กเหรอครับ นี่เด็กดูจากหน้านี่ก็ดูจากบาดแผลลงเมื่อเช้านี้ลงอยู่บนภาพ ไม่ไปไปที่มันโล่งๆ ไม่ใช่มีใคร
มองไม่เห็นอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะยี่สิบบาทซื้อห้าฟรีหนึ่งเลยจ้าด้านนี้ได้เลยนะคะ และชิมรสชาติก่อนได้นะคะ
จะกินเก่ารักใช่เหรอ ตาไปไหนละ
Time to go home.